สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธี พบกับ episode ที่ 79 ในหัวข้อ 30 ข้อคิดเกี่ยวกับครอบครัว จากเพจพศิน อินทรวงศ์ต้องขอบคุณคุณพศิน อินทรวงศ์นะครับ ที่อนุญาตให้ถ่ายทอดบทความสั้นๆ มีสาระดีๆ ให้กับพวกเรานะครับ ก็ขอขอบคุณท่านณที่นี้ด้วยครับ ครอบครัวถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ดังนั้นเรามาฟังกันนะครับ ข้อคิดดีมีประโยชน์ 30 ข้อคิดเกี่ยวกับครอบครัว สามารถนำไปปรับใช้ให้มีความสุขกันนะครับ 1. ความรักคือสิ่งสำคัญที่สุด 2. คำพูดรุนแรง บั่นทอนจิตใจได้มาก ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าพูดเลย 3. เห็นคุณค่า ชื่นชมให้เกียรติ 4. ข้ามถูกผิดไปสู่การให้อภัย 5. บางครั้งไม่เห็นด้วย แต่จงเคารพการตัดสินใจและให้ความช่วยเหลือ 6. มีความเท่าเทียม เสมอภาค แต่ก็ต้องมีผู้นำประจำบ้าน 7. ไม่เอาความจริงแบบทิ่มแทง พูดตรงได้ แต่ให้รักษาน้ำใจหน่อย 8. ใช่ว่าเราจะมีกันแค่นี้ เพราะมนุษย์ทุกคนก็คือครอบครัวของเรา 9. เรียบง่าย แต่ทรงคุณค่า มีน้อยแต่ประโยชน์มาก 10. มีช่วงเวลาจริงจังแบบสนุกสนุก มีช่วงเวลาสนุกสนุกแบบจริงจัง 11. ไม่ต้องถึงขั้นเสียชีพอย่าเสียสัตย์ แต่อย่าให้ถึงขนาดโกหกจนเป็นเรื่องปกติ 12. ไม่ควรมีโทรทัศน์ในห้องนอน แต่ควรมีไว้ในห้องรับแขก 13. เปิดพื้นที่ให้ทุกคนมีโลกส่วนตัว 14. ปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านก็ดีนะ 15. มีสัตว์เลี้ยงก็ได้ แต่ต้องรักมันเหมือนคนในครอบครัว ห้ามขังไว้เด็ดขาด 16. ทำอาหารกินกันบ้าง แม้งานยุ่งมากก็ตามที 17. หาเวลาไปเที่ยวร่วมกันบ้าง แม้ขี้เกียจเดินทางก็ตามที 18. บ้านรกเพราะสะสมเยอะ อะไรไม่ค่อยได้ใช้ เอาไปให้เพื่อนบ้านเถอะ 19. ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันทุกเรื่อง 20. ชักชวนกันฟังเพลง ชมงานศิลปะ มองท้องฟ้าดาวเดือน 21. ลดกิเลสของคนในบ้าน ด้วยการเจริญสติ ปลูกฝังทัศนคติแห่งความเมตตา 22 ดีที่สุด ไม่ใช่ดีที่สุด ขาดบ้าง เกินบ้าง ครบบ้าง นั่นแหละดีที่สุด 23 บางครั้งบอกรัก แต่ทุกครั้งต้องแสดงความรัก 24 เวลาเหนื่อย อย่าคุยกันเยอะ รอให้เขาหายเหนื่อย ค่อยคุยก็ได้ 25 ลดขยะ ทำห้องให้สะอาด ช่วยแม่บ้านได้เยอะเลย 26 ใช้น้ำ ใช้ไฟ เท่าที่จำเป็น 27 ถึงอยู่กันทุกวัน แต่ถามกันบ้างก็ได้ว่า วันนี้มีความสุขไหม 28 บางทีก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่ฉันอยู่ข้างๆเธอนะ 29 สังเกตด้วยความเอาใจใส่ เพราะเขาก็ไม่ได้พูดทุกอย่าง 30 ใจดีกับเขาในทุกกรณี เป็นข้อคิดดีๆนะครับ ในการดำเนินชีวิตกับครอบครัวของเรา เรามาฟังกันอีกรอบนะครับ 30 ข้อคิดเกี่ยวกับครอบครัว 1. ความรักคือสิ่งสำคัญที่สุด 2. คำพูดรุนแรง บั่นทอนจิตใจได้มาก ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าพูดเลย 3. เห็นคุณค่า ชื่นชม ให้เกียรติ 4. ข้ามถูกผิดไปสู่การให้อภัย 5. บางครั้งไม่เห็นด้วย แต่จงเคารพการตัดสินใจและให้ความช่วยเหลือ 6. มีความเท่าเทียมเสมอภาค แต่ก็ต้องมีผู้นำประจำบ้าน 7. ไม่เอาความจริงแบบทิ่มแทง พูดตรงได้ แต่ให้รักษาน้ำใจหน่อย 8. ใช่ว่าเราจะมีกันแค่นี้ เพราะมนุษย์ทุกคนก็คือครอบครัวของเรา 9. เรียบง่ายแต่ทรงคุณค่า มีน้อยแต่ประโยชน์มาก 10. มีช่วงเวลาจริงจังแบบสนุกสนุก มีช่วงเวลาสนุกสนุกแบบจริงจัง 11. ไม่ต้องถึงขั้นเสียชีพอย่าเสียสัตย์ แต่อย่าให้ถึงขนาดโกหกจนเป็นเรื่องปกติ 12. ไม่ควรมีโทรทัศน์ในห้องนอน แต่ควรมีไว้ในห้องรับแขก 13. เปิดพื้นที่ให้ทุกคนมีโลกส่วนตัว 14. ปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านก็ดีนะ 15. มีสัตว์เลี้ยงก็ได้ แต่ต้องรักมันเหมือนคนในครอบครัว ห้ามขังไว้เด็ดขาด 16 ทำอาหารกินกันบ้าง แม้งานยุ่งมากก็ตามที 17 หาเวลาไปเที่ยวร่วมกันบ้าง แม้ขี้เกียจเดินทางก็ตามที 18 บ้านรกเพราะสะสมเยอะ อะไรไม่ค่อยได้ใช้ เอาไปให้เพื่อนบ้านเถอะ 19 ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันทุกเรื่อง 20 ชักชวนกันฟังเพลง ชมงานศิลปะ มองท้องฟ้าดาวเดือน 21 ลดกิเลสของคนในบ้านด้วยการเจริญสติ ปลูกฝังทัศนคติแห่งความเมตตา 22 ดีที่สุดไม่ใช่ดีที่สุด ขาดบ้าง เกินบ้าง ครบบ้าง นั่นแหละดีที่สุด 23 บางครั้งบอกรัก แต่ทุกครั้งต้องแสดงความรัก 24 เวลาเหนื่อย อย่าคุยกันเยอะ รอให้เขาหายเหนื่อย ค่อยคุยก็ได้ 25 ลดขยะ ทำห้องให้สะอาด ช่วยแม่บ้านได้เยอะเลย 26 ใช้น้ำใช้ไฟเท่าที่จำเป็น 27 ถึงอยู่กันทุกวัน แต่ถามกันบ้างก็ได้ว่าวันนี้มีความสุขไหม 28 บางทีก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่ฉันอยู่ข้างๆเธอนะ 29 สังเกตด้วยความเอาใจใส่ เพราะเขาก็ไม่ได้พูดทุกอย่าง 30 ใจดีกับเขาในทุกกรณี จากข้อคิดดีมีประโยชน์ 30 ข้อคิดเกี่ยวกับครอบครัวได้จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณแหล่งข้อมูลที่ได้นำมาอ้างอิงกันนะครับ https://facebook.com talk to พศิน2013 จากเพจพศิน อินทรวงศ์และ https://blockdit.com และสุดท้ายขอบคุณผู้ฟังและผู้ชมที่ได้ติดตามสาระดีๆ สไตล์ครูธีนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ